สวัสดีครับนักศึกษา อันนี้ก็คลิปที่สองเนาะ คือคลิปที่แล้วเราเรียนเรื่องของวิธีการวาดรูปภาพเส้นตรงจากสมการใช่ป่ะ ทีนี้มันมีอีกประเด็นหนึ่งที่เราก็ใช้ในการทำกำหนดการเชิงเส้นเหมือนกัน ก็คือถ้าเกิดเรามีเส้นสองเส้นตัดกัน เราจะหาจุดตัดยังไง เนาะ ก็คือสมมติว่าเนี่ยตัวอย่างอย่างเช่นอาจารย์มีเส้นสีน้ำเงินกับเส้นสีแดง สมมติว่าเราวาดกันเป็นละใช่ป่ะ เราวาดกันเป็นละ เส้นสีแดงวาดออกมาได้ เส้นสีน้ำเงินก็วาดออกมาได้ แล้วเวลาเราทำกำหนดการเชิงเส้นอะสิ่งที่เราอยากได้มันคือบรรดาพวกจุดตัดระหว่างเส้น เช่นในที่นี้ก็คือจุดตัดระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงินตรงนี้นะจุดที่อาจารย์ไฮไลท์สีแดงตรงนี้ เราอยากได้จุดนี้กัน เราจะทำไง ซึ่งแน่นอนถ้าเกิดเราทำวิธีการรูปวาดรูปภาพบางทีมันก็อาจจะไม่เป๊ะ ใช่ไหมครับ เราก็เลยต้องใช้เรื่องของคณิตศาสตร์เข้ามาช่วยในการแก้ระบบสมการ แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องของการแก้สมการเพื่อหาจุดตัดเนี่ยนะครับ อาจารย์อยากให้เห็นก่อนว่าเส้นตรงเนี่ย เวลาเรามีเส้นสองเส้น มันวางตัวกันได้สองแบบ แบบแรกคือตัดกัน แบบที่สองคือขนานกัน และมันเป็นสิ่งที่เรารู้กันมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าถ้าเส้นตรงจะตัดกันมันจะตัดกันได้แค่หนึ่งจุดเท่านั้นเนาะมันจะตัดกันเนี่ยเรามีจุดตัดสีแดงกับสีน้ำเงินนี้แล้วมันไม่มีทางที่วันดีคืนดีเส้นสีน้ำเงินมันจะไปตัดกับเส้นสีแดงอีกรอบไม่งั้นมันต้องเป็นเส้นโค้งใช่ป่ะมันไม่มีทางที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ดังนั้นถ้ามันตัดกันมันต้องตัดกันหนึ่งจุด โอเคเนาะดังนั้นถ้าเราพูดในแง่ของคำถาม มันก็จะต้องถามขึ้นมาสามคำถาม คำถามแรกก็คือ รู้ได้อย่างไรว่าเส้นสองเส้นมันจะ ต่างกันก่อนเนาะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการที่เราจะมาพิจารณาได้ว่ามันตัดหรือว่ามัน ขนานเนี่ยมันต้องเป็นคนละเส้นกันก่อน ใช่ป่ะพอถ้าเส้นเดียวกันมันก็วางทับที่เดียวกันเราก็ไม่สนใจปล่อยหัวมันไปเนาะแต่ส่วนสุดท้ายเวลาถ้าเราวาดรูปมาแล้วเนี่ยยังไงเราก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ามันคนละเส้นใช่ป่ะนะครับดังนั้น เราอาจจะข้ามคำถามที่หนึ่งไปเลยก็ได้นะครับสำหรับในการเรียนวิชานี้เราอาจจะข้ามคำถามที่หนึ่งไปเลย แต่มันมันดูไม่ยากหรอกครับคือเวลาเราสมการสองสมการเนี่ยมันมันเขียนอยู่คนละรูปไม่จำเป็นเนาะมันจะต้องเป็นสมการคนละเส้นกัน นะมันอาจจะเป็นสมการเส้นเดียวกันแต่เขียนคนละแบบนะครับแต่เราจะโฟกัสกันไปที่สองคำถามที่สองกับคำถามที่สามก็คือรู้ได้อย่างไรว่ามันเป็นแบบขนานหรือว่าแบบตัดกัน อันเนี้ยสำคัญ นะครับ นะกับอันที่สามก็คือเราจะหาจุดตัดอย่างไร โอเคทีนี้อาจารย์ขอมา ยกตัวอย่างกรณีเรามีสมการสองอันนี้ ครับเช่นอาจารย์มีสมการศูนย์เท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวก ห้า วาย ลบเจ็ดเป็นสมการที่หนึ่ง ในขณะที่อีกสมการ เราคือศูนย์เท่ากับ สิบห้า เอ็กซ์ บวก ยี่สิบห้า วาย ลบสามสิบห้า ลองพอสวิดีโอก่อนก็ได้นะครับลองแล้วลองคิดดูว่าสองสมการนี้มันทั้งที่มันเราเห็นแหละว่ามันเขียนไม่เหมือนกันแต่จริงๆแล้วมันมีบางอย่าง เหมือนกันอยู่ อ่ะนะครับถ้าแต่ถ้าถ้าใครไม่เอ่อ ไม่ไม่พอสคิดก็เฉลยเลยก็ได้นะครับคือสมการที่สองเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นอัตราส่วนของสมการที่หนึ่งอยู่ลองสังเกตดิว่าสามคูณห้ามันได้สิบห้า ห้าคูณห้ามันได้ยี่สิบห้า แล้วก็เจ็ดคูณห้ามันได้สามสิบห้า พูดง่ายๆคือถ้าเราเอาสมการล่างเนี้ยมาหารด้วยห้าทั้งสมการนะครับหารด้วยห้าทั้งสมการ เวลาหารมันก็คือหารกระจายบวกเข้าไปนะครับ ศูนย์หารห้าได้เท่าไหร่ ศูนย์หารห้าได้ศูนย์ สิบห้าหารด้วยห้าได้สามใช่ปะ สาม เอ็กซ์ บวกยี่สิบห้าหารด้วยห้าได้ห้าเป็น ห้า วาย แล้วก็สามสิบห้าหารด้วยห้าเป็นเจ็ดใช่ไหม เฮ้ยสมการเดียวกันเป๊ะเลย นี่แหละครับตัวอย่างของสมการสองสมการที่เขียนไม่เหมือน แต่แท้ที่จริงแล้วมันสมการเส้นเดียวกันเวลาไปวาดรูปมันก็จะได้รูปเส้นเดียวกันซึ่งกรณีนี้เราไม่สนใจเนาะเราไม่สนใจเพราะมันมันมันคือเส้นเดียวกันอยู่แล้วว่ามันจะไปหาจุดตัดทำไมมันวางทับที่เดียวกัน นะครับโอเค นะแต่ทีนี้ เราจะมาพูดในกรณีที่มันเป็นคนละเส้นกัน ตัวอย่างเช่นเรามี สมการอันนี้อันนี้เราอยู่ชุดนี้นะ ครับ ที่สมการแรกคือศูนย์เท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวก ห้า วาย ลบเจ็ดในขณะที่สมการที่สองคือศูนย์เท่ากับ สิบห้า เอ็กซ์ บวก ยี่สิบห้า วาย ลบสาม เราก็เห็นแล้วแบบอืมสามคูณห้าได้ห้า ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้าอ่ะแต่เจ็ดคูณห้าไม่ได้ไม่ไม่ได้สามดังนั้นแสดงว่ามันคนละเส้นละมันมันไม่เป็นอัตราส่วนกันแสดงว่ามันคนละเส้นละใช่ไหมรู้แล้วว่าคนละเส้น แต่สำหรับใครที่ไม่ได้สนใจเรื่องที่ว่าจะดูยังไงว่าเออเส้นเดียวกันหรือคนละเส้นข้ามวิดีโอไปเลยก็ได้นะครับเออไม่ใช่ข้ามไปตอนท้ายๆของวิดีโอที่เรียนเรื่องของการแก้สมการเลยก็ได้นะครับอันนี้แค่อาจารย์ปูพื้นฐานคณิตศาสตร์เบื้องต้นให้ก่อนว่าเวลาเรามีสมการสองสมการเราจะดูได้อย่างไรว่ามัน ตัดกันหรือไม่ตัดกันนะครับ อ่ะโอเคกลับมาเรื่องเดิมอ่ะมันคนละเส้น แต่จะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นแบบ ตัดกันหรือขนานกัน ใช่ไหมนะครับทีนี้สิ่งที่อาจารย์อยากให้เห็นคือความขนาน มันสามารถพิจารณาได้จากแนวโน้มการเปลี่ยน ใช่ปะคือหรือที่เราเรียกว่าความชัน ที่เราเรียกว่าความชัน นะครับ แต่ด้วยความที่เวลาเราน้อยอาจารย์ก็ขอสรุปเลยกันว่าความชันหรือไอไอที่การขนานที่เราจะดูจากความชันเนี่ยจริงๆมันมีมีวิธีดูเร็วๆอยู่ก็คือเราไม่แคร์เรื่องพจน์ค่าคงที่ เราสนใจแค่พจน์ตัวแปร x กับตัวแปร y ว่ามันเป็นอัตราส่วนเท่ากันหรือเปล่าเมื่อกี้เรารู้แล้วใช่ป่ะว่าสามคูณห้ามันได้สิบห้า ห้าคูณห้ามันได้ยี่สิบห้า เฮ้ยมันเป็นอัตราส่วนกันที่เทอม x กับเทอม y ว่ะ นี่แหละครับถ้าเกิดกรณีแบบเนี้ยเป็นอัตราส่วนเดียวกันมันจะขนานกัน นะครับ ซึ่งพอขนานกันเราก็รู้ว่าอะไรครับไม่มีจุดตัด พอไม่มีจุดตัดเราก็ไม่สนละไม่ต้องไปแก้ระบบสมการมัน นะโอเคนะครับอันนี้คือวิธีอ่าอันนี้สมมติว่าเราต้องเรียนวิชาคณิตศาสตร์อะไรนะนะอาจารย์ก็เลยปูพื้นฐานให้หน่อยแต่ anyway เรามาที่เรื่องของเส้นสองเส้นที่มันตัดกันละ นะครับก็คือถ้าเราดูอัตราส่วนของ x ของเทอม x เนี่ย มันไม่เท่าเนาะจริงๆเราดูวิธีแบบสามส่วนด้วยลบสองกับห้าส่วนด้วยสามใช่ปะลองดูซิมันเท่ากันไหมซึ่งมันเห็นชัดว่ามันไม่เท่ามันก็เลยไม่ขนาน พอมันไม่ขนานมันก็เลยต้องมีจุดตัดเราก็จะแก้จุดตัดกัน นะครับอ่ะ วิธีแก้สมการนะครับวิธีแก้สมการหาจุดตัด คิดว่าเคยเรียนกันตอนเด็กๆแล้วล่ะก็คือมีสมการที่หนึ่งกับสมการที่สอง พอเรามีสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองสิ่งเราต้องทำก็ยังไงครับสม เราต้องหาวิธีกำจัดตัวแปร ใช่ปะ อาจารย์สอนใช้วิธีกำจัดตัวแปรแล้วกันอันอันนี้วิธีที่หนึ่งแล้วจริงๆเราเรามีสองวิธีนะครับเราเรียนวิธีหนึ่งที่อาจารย์คิดว่าอาจจะง่ายสำหรับพวกเราก็คือการกำจัดตัวแปร แล้วตัวแปรมันจะถูกกำจัดได้อย่างไร ตัวแปรมันจะถูกกำจัดได้ก็แน่นอนครับมันต้องเกิดจากการที่พอมันมีสัมประสิทธิ์เป็นเลขเดียวกันแล้วจับมาบวกกันหรือลบกันใช่ป่ะตัวอย่างนะตัวอย่างเช่นอาจารย์มีสี่เอ่อมี เจ็ด เอ สมมติอาจารย์มี เจ็ด เอ แล้วอาจารย์มี เจ็ด เอ อีกตัวแน่นอนครับเอามาทำอะไรกันมันถึงจะหักล้างหายกันไป ก็ต้องเอามาลบกัน ใช่ป่ะ เจ็ด เอ ลบ เจ็ด เอ เท่ากับศูนย์หายไปหรือถ้าอาจารย์มี เจ็ด บี กับลบ เจ็ด บี นะครับมี เจ็ด บี กับลบ เจ็ด บี ต้องจับมาทำอะไรกันครับมันถึงจะหายไป ก็ต้องจับมาบวกกัน นะเจ็ดบวกกับลบเจ็ดหักล้างกันใช่ปะนะเราเราเราได้เงินมาเจ็ดบาทแล้วจ่ายหนี้คืนไปอีกเจ็ดบาทก็เลยกลายเป็นไม่เหลือเงินละ ครับได้ศูนย์หักล้าง พูดง่ายๆก็คือจะให้มันหักล้างกันได้ต้องทำสัมประสิทธิ์ให้มันเท่ากัน หน้าที่เราก็คือต้องหา ต้องหาตัวคูณมาคูณมันใช่ปะเนาะอ่ะในที่นี้สมมุติอาจารย์อยากจะกำจัด x ละกัน อาจารย์อยากจะกำจัด x ตัวหนึ่งเรามี สาม เอ็กซ์ สมการที่สองเรามี ลบ สอง เอ็กซ์ ใช่ปะสามกับลบสองจะทำไงให้มันเลขเป็นเลขเดียวกันได้บ้างนะ แน่นอนแหละสามคูณอะไรได้ ลบสองมันมีอยู่เนาะจริงๆมันมีอยู่สามคูณ อะไรสักอย่างเราได้ออกมาเป็นเลขสองมันมีอยู่แต่เราใช้วิธีง่ายกว่านั้นก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องคูณด้วยทศนิยม เราทำสามให้เป็นเลขเดียวกันทำสองให้เป็นเลขเดียวกัน ใช่ป่ะเป็นเลขสักเลขหนึ่งให้สามเป็นเลขนั้นได้กับคูณอะไรกับสองแล้วเป็นเลขนั้นได้ ใช่ป่ะ ซึ่งแน่นอนครับสิ่งที่มันทำได้คือก็จับมันมาคูณกันเลยใช่ไหมสามกับสองจับมันมาคูณกันอ๋อมันได้หกใช่ป่ะว่ามันได้หกเราก็รู้แล้วว่าจะทำให้เป็น หก เอ็กซ์ อ่ะอ่ะโน้ตไว้ จะกำจัด ตัวแปร x ด้วยการ ทำสัมประสิทธิ์เขาเขาเรียกสัมประสิทธิ์เนาะ ให้เป็น หก เอ็กซ์ อ่ะจากซับดังนั้นจะทำไงกับสมการที่หนึ่งดีสามคูณอะไรเราได้หก ก็มั่นใจว่าทุกคนต้องตอบได้ว่าคูณด้วยสองใช่ป่ะก็สมการที่หนึ่งคูณสอง อ่ะเพราะเวลาคูณคูณทุกพจน์นะครับเวลาคูณคูณทุกพจน์ที่มันเป็นบวกลบเชื่อมบวกลบกันเนาะหรือจริงๆใช้วิธีคูณแบบใส่วงเล็บไว้ก่อนแล้วกระจายเข้าไปก็ได้นะครับก็จะได้อะไรบ้างนะคูณสองเข้าไปทั้งสมการก็เป็นสองคูณศูนย์ใช่ป่ะมีพจน์ศูนย์เท่ากับพจน์ต่อมาคือ สาม เอ็กซ์ ก็สองคูณ สาม เอ็กซ์ บวกกับ พจน์ต่อมาคือ ห้า วาย ก็สองคูณ ห้า วาย ลบกับ สองคูณ เจ็ด เนาะเนี่ยเขาเรียกว่าคูณสองทั้ง สมการ นะครับโอเคก็ออกมาเป็น อ่ะศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์เนาะศูนย์เท่ากับสอง สาม สองคูณ สาม เอ็กซ์ ได้ หก เอ็กซ์ บวกสองคูณ ห้า วาย ได้ สิบ วาย ลบ สองคูณเจ็ด ได้ สิบสี่ อ่ะเราก็ตั้งชื่อสมการมีหนึ่งมีสองแล้วก็เป็นสมการที่สามต่อ ทำนองเดียวกันครับ เราก็ต้องเปลี่ยนสมการที่สองให้สัมประสิทธิ์ของมันมีค่าเท่ากับเลขที่เราอยากเปลี่ยน เราก็ลองคิดสิว่าเออเลขสองคูณอะไรแล้วมันได้หก สองคูณสามใช่ป่ะเมื่อกี้จริงๆเรารู้อยู่แล้วว่าหกเราได้มาจากการที่เอาสามกับสองมาคูณกันใช่ไหมดังนั้นถ้ามีสามก็ต้องคูณสองถ้ามีสองก็ต้องคูณด้วยสามเข้าไป คูณสามทำนองเดียวกันเลยครับ ก็สามคูณศูนย์เท่ากับสามคูณกับลบ สอง เอ็กซ์ บวกกับสามคูณกับ สาม วาย ลบกับสามคูณสามเนาะอันนี้ อาจารย์ไฮไลท์สีไว้ให้ นะครับสามคูณศูนย์ สามคูณลบสอง สามคูณ สาม วาย แล้วก็สามคูณสาม นะครับ โอเคก็คูณเลขสามคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์เหมือนเดิม สามคูณลบสองได้ลบ หก เอ็กซ์ บวกกับสามคูณ สาม วาย ก็ได้ เก้า วาย แล้วก็สุดท้ายสาม สามได้ลบเก้าตั้งชื่อเป็นสมการที่สี่ ตอนนี้เราสนใจแค่สองสมการพอคือสมการที่สามกับสมการที่สี่ที่เราอุตส่าห์เสียเวลาทำให้มันมีสัมประสิทธิ์ของ x เป็นชุดเดียวกันละซึ่งก็คือหกใช่ปะ คือถึงแม้มันจะคนละเครื่องหมายก็ไม่เป็นไร เนาะ ขอแค่เป็นเลขเดียวกันก็พอ สมการที่สามมีสัมประสิทธิ์ของ x เป็นหกในขณะที่สมการที่สี่มีสัมประสิทธิ์ของ x เป็นลบหก ก็ต้องมาทำอะไรกันครับหกกับ ลบหกทำอะไรถึงจะหักล้างกันได้ ก็ จับบวกกันใช่ปะหกบวกกับลบหกได้ศูนย์ดังนั้นสิ่งที่กำลังจะทำต่อคือจับสมการที่สามกับสมการที่สี่มา บวกกัน นะบวกก็ ไล่บวกเลยอ่ะหรือจะเขียนแบบอันนี้ไว้ก่อนก็ได้เนาะเอา ซ้ายบวกซ้ายเท่ากับขวาบวกขวาใช่ป่ะ ก็ หก เอ็กซ์ บวก สิบ วาย ลบ สิบสี่ บวกกับ ลบ หก เอ็กซ์ บวก เก้า วาย ลบ เก้า เอาซ้ายซ้ายบวกซ้ายเท่ากับขวาบวกขวา อ่ะศูนย์บวกศูนย์แน่นอนได้ศูนย์ ครับกระจายวงเล็บนะครับก็ หก เอ็กซ์ บวกกับลบ หก เอ็กซ์ ใช่ป่ะ หก เอ็กซ์ บวกกับลบ หก เอ็กซ์ ได้ศูนย์หายไป สิบ วาย บวกกับ เก้า วาย ก็ได้ y สิบ อ่า y สิบตัวบวกกับ y เก้าตัวก็ y สิบเก้าตัวใช่ป่ะ สิบเก้า y แล้วสุดท้ายลบสิบสี่บวกกับลบเก้า ลบสิบสี่บวกกับลบเก้าได้ลบยี่สิบสามเนาะ นะครับก็ที่เหลือก็แก้สมการปกติเลยนะครับย้ายย้ายลบยี่สิบสามไปไปบวกยี่สิบสามที่ด้านซ้ายก็เป็นยี่สิบสามเท่ากับ สิบเก้า y สิบเก้าคูณอยู่กับ y อย่าให้มันไปหารก็เป็น ยี่สิบสามส่วนด้วยสิบเก้าจะเท่ากับ y อ่ะได้มาหนึ่งค่าแล้ว ว่า y เท่ากับยี่สิบสามส่วนสิบเก้า แล้วเราเหลือตัวแปร x ใช่ปะ เราก็เอา y ที่ได้เนี่ยแหละครับเข้าไปแทนค่า อ่ะทีนี้อาจารย์ฝากเป็นการบ้านเนาะครับก็ แทนค่า y ที่ได้ออกมาเป็นยี่สิบสามส่วนสิบเก้าเนี่ย ลงในสมการ แล้วแต่เราครับ จะสมการไหนก็ได้ซึ่งในหน้านี้เราเห็นเรามี มีมีสี่สมการที่เราคิดตั้งชื่อมาใช่ปะสมการหนึ่ง สอง สาม สี่แต่แน่นอนครับสมการที่สามกับสมการที่สี่มันเกิดมาจากอัตราส่วนของสมการที่หนึ่งกับสมการที่สอง ดังนั้นจริงๆเราไม่ต้องไปใช้กับสมการที่สามกับสมการที่สี่ก็ได้ใช่ปะเราไปใช้กับสมการที่หนึ่งหรือสมการที่สองก็ได้ก็แล้วแต่เรานะครับแล้วแต่อยากจะแทน หนึ่งหรือสองก็ได้ ใช่ปะแล้ว แก้สมการ หาค่า x นะครับเราก็จะได้ x ออกมาสักใกล้ค่าหนึ่งซึ่งอาจารย์ไม่ได้คิดเลขไว้เนาะให้เรารู้วิธีการก็พอนะครับ แต่เหมือนเดิมครับอย่างที่อาจารย์พยายามจะบอกหลายๆอย่าง อาจารย์ไม่ได้ ให้เรามานั่งแก้สมการเอง เนาะเราไม่เราไม่ได้สอบเรื่องของการแก้สมการเชิงเส้นเนาะเราแค่เอามันมาใช้งานดังนั้นเพื่อที่ไม่ให้ติดกับเรื่องแค่ว่าแก้สมการไม่เป็นแล้วเราจะทำเนื้อหาที่เราต้อง concentrate ต่อกันไม่ได้เนี่ยอาจารย์ก็จะให้มาเลยว่าอ๋อมันได้จุดนี้นะดังนั้นหรือถ้าอาจารย์อยากจะให้เป็นโจทย์เนี่ยอาจารย์ก็มักจะให้เป็นโจทย์แบบที่ว่าจงแสดงว่าจุดตัดของระบบสมการนี้คือจุดนี้นี้ คือให้คำตอบมาสิ่งที่เราต้องทำคือโชว์ให้ได้ เพื่อที่เพราะว่าเราอาจจะต้องเอาคำตอบนั้นไปใช้ทำส่วนอื่นของโจทย์ต่อใช่ปะอาจารย์ก็จะแบบให้สไตล์อาจารย์จะชอบให้เป็นโจทย์ย่อยนั่นแหละ โดยที่เป็นโจทย์ย่อยที่บอกคำตอบมาแล้ว พอบอกคำตอบมาแล้วแน่นอนครับสิ่งที่เราทำคือบอกตอบแค่คำตอบไม่ได้ละตอบพอตอบแค่คำตอบเราไม่ได้คะแนนละเพราะอาจารย์บอกคำตอบให้แล้ว สิ่งที่เราต้องทำคือโชว์ให้ได้ แสดงวิธีทำให้ได้คำตอบนั้นออกมา เนาะพอถ้าเกิดเราไม่ทำแบบนี้ มันจะกลายเป็นว่าถ้าเราแก้สมการนี้ไม่ได้ก็จบเห่กันไปต่อไม่ได้ ซึ่งอาจารย์ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้น อาจารย์อยากให้อย่างน้อยถ้าทำ part ข้อย่อยนี้ไม่ได้ก็ยังทำ part ข้อย่อยถัดไปได้อยู่ดี นะโดยการให้คำตอบมันไปเลย โอเคนะครับ ฝากไปทำนะครับ ก็เดี๋ยววิดีโอน่าจะเป็นเรื่องของการวาดพื้นที่อสมการเนาะเพราะถ้าเกิดหลายคนจำได้ตอนเรียนเรื่อง linear programming เราต้องมานั่งวาดรูปพื้นที่กันดูว่ามันเป็นพื้นที่ไหน เวลาเราวาดเส้นตรงในระนาบมันจะแบ่งพื้นที่ออกเป็นสองส่วนใช่ปะส่วนส่วนซีกหนึ่งกับส่วนอีกซีกหนึ่งใช่ไหมเราเรียกว่าครึ่งระนาบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เจอกันวิดีโอหน้าครับ